ท่านเจ้าคุณพระยานรรัตนราชมานิต มีนามเดิมว่า ฤก จินตยานนท์ นามสกุลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรของพระนรราชภักดี รอง จินตยานนท์ ภายหลังบวชเป็นพระภิกษุ ฉายา สัทธรรมวิจาโร และนางนรราชภักดี พุบ จินตยานนท์ มีพี่น้องรวมทั้งสิ้น 5 คน ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2440 เวลา 7 นาฬิกา 40 นาที ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 ปีระกา ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาในปีนั้น ท่านเกิดที่บ้านใกล้วัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ท่านเล่าว่า เมื่อก่อนที่ท่านจะเกิด โยมแม่ของท่านได้ออกไปตักบาตรตามปกติ พอตักบาตรพระองค์สุดท้ายเสร็จก็เริ่มเจ็บท้อง จึงกลับขึ้นบ้าน สักครู่ก็คลอด และเป็นการคลอดง่ายมาก ทั้งที่เป็นบุตรคนแรกของโยมแม่ ท่านบอกอย่างขำๆ ว่า อาตมาไม่ได้ทำให้โยมแม่เจ็บนาน ครั้นวัยถึงขั้นสมควรเล่าเรียนหนังสือ ท่านเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดโสมนัสวิหาร และชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตร หรือโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรในปัจจุบัน เมื่อตอนจะจบชั้นมัธยมปลาย ท่านสอบได้ที่ 1 ของสนามสอบ การสอบในสนามสอบนี้เป็นการสอบรวมหลายโรงเรียน โดยข้อสอบเดียวกัน ฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าท่านสอบได้ที่ 1 ของประเทศไทยในสมัยของท่าน ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ สุจริต และกตัญญูกตเวทีอย่างยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน ดังที่ท่านเคยกล่าวถึงความภักดีต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ต้องตายแทนกันได้ ความกตัญญูกตเวทีที่ท่านได้แสดงนี้ได้ประจักษ์ชัดเจน เมื่อท่านได้บวชอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ในวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2468 ณ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญ ญาณวโร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระพุทธวิริยาการ จันทกันตะเถระ เจ้าอาวาสวัดสมนัสวิหาร และพระอุดมศีลคุณ อัคคิทัตตเถระ วัดเทพศิรินทราวาส เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านดำรงเพศสมณะด้วยความเคร่งครัดต่อศีล เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ปราศจากมลทินด่างพร้อย ทั้งกาย ใจ เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีปฏิปทาที่มั่นคง เด็ดเดี่ยว เป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชนว่า ท่านเป็นพระแท้ที่หาได้ยากยิ่ง เป็นตัวอย่างของสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ไม่ใฝ่หาลาภสักการะ ใฝ่หาชื่อเสียงเกียรติคุณ เป็นผู้ปฏิบัติตรงต่อพระธรรมวินัย มีความกตัญญูเป็นเลิศ ยากที่จะหาผู้ใดทัดเทียมได้ ท่านธรรมวิตโกภิกขุ มรณภาพเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปีพุทธศักราช 2514 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา เหลือเพียงประวัติชีวิตอันบริสุทธิ์ มีแต่ความดีงามไว้ให้ทุกคนได้ดำเนินตาม ท่านเป็นตัวอย่างยืนยันถึงความสุขอันเกิดจากความสงบโดยแท้ คนที่ไม่ต้องการอะไรเลยในชีวิต เป็นผู้ประสบความสุขอย่างแท้จริง ยิ่งกว่าคนที่ต้องการทุกอย่างในชีวิต ท่านเป็นตัวอย่างของสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ไม่มีความอยากใดๆ คุณงามความดีของท่านยังคงอยู่ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย ท่านเคยบอกว่า นามฉายาของท่านคือ ธรรมวิตโก ธรรมวิตโก นั้นมีความหมายถึงการระลึกถึงธรรม หรือการตรึกถึงธรรม อันเป็นนามเดิมของท่าน ท่านเคยบอกเสมอว่า ถ้าคิดถึงอาตมาก็ให้คิดถึงธรรมวิตโก เพราะธรรมวิตโกคือการระลึกถึงธรรม คุณแม่บุญเรือน กลิ่นผกา เกิดเมื่อวันอาทิตย์ เดือน 4 ปีมะเมีย ขึ้น 15 ค่ำ เวลา 11 นาฬิกา 20 นาที หรือตรงกับวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2437 ท่านได้กำเนิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจน มีนายยิ้มกลิ่นผกาเป็นบิดา และมีนางสวนกลิ่นผกาเป็นมารดา สถานที่เกิดอยู่ที่คลองสามวา มีนบุรี เขตพระนคร ต่อมาบิดามารดาของท่านได้ย้ายไปอยู่ที่ตำบลบางปะกอก อำเภอราชบูรณะ เขตธนบุรี อยู่ในละแวกบ้านชาวสวน และมีฐานะเป็นชาวสวนในเวลาต่อมา คุณแม่บุญเรือน ท่านก็ได้เติบโตมาในละแวกบ้านชาวสวนที่ตำบลบางปะกอกใหญ่นั่นเอง ผลสำเร็จในงานบุญของคุณแม่บุญเรือน ในระหว่างที่บวชเป็นชีด้วยความตั้งใจจริงในการบำเพ็ญเพียร หัดวิปัสสนากรรมฐาน ทำใจให้สงบ ฝึกใจให้แข็งแกร่ง แก่กล้า มองเห็นธรรมอันวิเศษของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังผลให้เป็นที่ทราบในหมู่ผู้ร่วมวิปัสสนาด้วยกันว่า คุณแม่บุญเรือนได้สำเร็จแล้วอย่างแท้จริง คือสำเร็จในจตุตถฌาน หรือฌานสี่ประการ ประกอบด้วย ปฐมฌานหมายถึงฌานขั้นแรกมีองค์ห้า คือ ยังมีตรึก เรียกว่าวิตก และตรองเรียกว่าวิจาร เหมือนอารมณ์แห่งจิตของคนสามัญ ซ้ำยังมีปิติ คือความอิ่มใจ มีความสุขความสบายใจ เกิดแต่ความวิเวก คือความเงียบสงบ ประกอบด้วย จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งลงไปได้ เรียกว่า เอกคตา ทุติยฌาน หมายถึงฌานชั้นสอง ซึ่งละวิตกและวิจารในปฐมฌานลงไปได้ คงเหลือแต่ปิติและสุขอันเกิดแก่สมาธิกับเอกคตา ตติยฌาน หมายถึงฌานชั้นสาม คงเหลือแต่องค์สอง คือละปิติเสียได้ คงเหลือแต่สุขและเอกคตา จตุตถฌาน เป็นฌานสำคัญชั้นสี่ มีองค์สอง คือละสุขเสียได้ กลายเป็นอุเบกขา คือวางเฉย คู่กับเอกคตา ฌานสี่จัดเป็นรูปสมาบัติ มีรูปธรรมเป็นอารมณ์ สงเคราะห์เข้าไปในรูปาวจรภูมิ ฌานทั้งสี่นี่แหละที่เชื่อกันว่า คุณแม่บุญเรือนโตมบุญเติม ได้บำเพ็ญเพียรฝึกปฏิบัติจนประสบความสำเร็จ และด้วยเหตุที่ปรากฏต่อมาว่า คุณแม่บุญเรือนมีความเชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถจะเข้าวิปัสสนาเมื่อใดก็ได้ และไม่จำเป็นต้องยึดสิ่งที่มีรูปเป็นอารมณ์ ทั้งอาจเข้าวิปัสสนาโดยลืมตาก็ได้โดยเร็วพลัน ด้วยเหตุนี้ทางด้านอรูปฌานก็เชื่อว่าท่านสันทัดและบรรลุโดยลักษณะเดียวกัน ด้วยความสำเร็จในจตุตถฌานนั่นเอง เป็นเหตุให้คุณแม่บุญเรือนเป็นนักเสียสละชั้นยอด มีอารมณ์วางเฉย เป็นอุเบกขา สละความโลภ ความอยากได้ในทรัพย์สินต่างๆอย่างสิ้นเชิง ดังนั้น คนที่รู้จักคุณแม่บุญเรือนมาก่อนก็ดี หรือเพิ่งจะมารู้จักก็ดี จะทราบคติธรรมข้อหนึ่งว่า คนที่จะไปหาท่านจงไปหาด้วยการเป็นผู้รับ ส่วนท่านเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้บริการ ท่านไม่ต้องการสิ่งใดของใคร แม้แต่ดอกไม้ ธูปเทียน ทรัพย์สินเงินทองใดๆทั้งสิ้น คุณแม่บุญเรือน โตมบุญเติม บำเพ็ญเพียรฝึกใจในพระพุทธศาสนา จนบรรลุจตุตถฌานและอภิญญาหก สำเร็จครั้งแรกตั้งแต่บวชเป็นแม่ชีที่วัดสัมพันธวงศ์ ท่านผู้พิพากษาสุจริตถาวรสุข บันทึกไว้ว่า ได้ผลเป็นอิทธิฤทธิ์อันเกิดจากการอธิษฐานเป็นครั้งแรก เมื่อราววันขึ้น 14 ค่ำ เดือน 6 พุทธศักราช 2470 ในวันนั้นคุณแม่บุญเรือนได้กลับไปอยู่ที่บ้านพักสถานีตำรวจสัมพันธวงศ์ คืนนั้นเข้านอนไม่หลับจนดึก สามีและบุตรบุญธรรมหลับมีอาการกัดฟันและกลน รู้สึกเกิดธรรมสังเวชนึกเบื่อ จึงตั้งจิตอธิษฐานเข้าไปในศาลา รู้สึกว่าพอสิ้นคำอธิษฐาน ตัวคุณแม่บุญเรือนก็ปรากฏในศาลาดังคำอธิษฐาน ทั้งนี้โดยตัวท่านเองไม่ทราบว่าได้ออกจากห้องทางไหนและเข้าไปในศาลาทางไหน ในครั้งนั้นเพื่อนแม่ชีไม่สู้เชื่อนัก จนต่อมาอุบาสิกาฟักขอให้อธิษฐานใหม่ และให้นางเล็ก นางคำ นางเทียม ซึ่งดูเหมือนเป็นเพื่อนแม่ชี ดูเป็นพยาน ได้ใส่กลอนประตูหน้าต่างศาลาเสีย ในคืนแรม 1 ค่ำเดือน 6 เวลาดึกสงัดปีเดียวกันนั่นเอง คุณแม่บุญเรือนก็ได้อธิษฐานจากสถานีตำรวจสัมพันธวงศ์เข้าไปในศาลาได้เช่นคราวก่อน พวกที่คอยดูก็แปลกใจไปตามๆกัน ใกล้สะพานกรุงธนมีศาลาหลังหนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของอุบาสิกาบุญเรือนโตมบุญเติม อันที่จริงน่าจะกล่าวว่าสร้างให้เป็นที่สิงสถิตแห่งดวงวิญญาณของท่านผู้กล่าวนามมากกว่า เพราะปัจจุบันท่านหาชีวิตไม่แล้ว ตัวศาลาที่สร้างภายหลังท่านถึงแก่กรรมแล้ว ใช้ที่ส่วนหนึ่งของวัดอาวุธวิกสิตาราม บางพลัด ธนบุรี ตัวศาลาใหญ่โตพอจะใช้เป็นที่ประชุม สวดมนต์ ทำบุญถวายทานสำหรับบุคคลคราวละนับร้อยๆท่าน คุณแม่บุญเรือนเคยบวชเป็นชี ภายหลังท่านชอบแต่งกายตามสบาย แต่ยังโกนศีรษะ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ท่านมีลูกศิษย์เรียนธรรมะด้วยกันมาก ท่านนายพลดำเนิน เลขกุล ผู้มีชื่อเสียงก็เป็นผู้หนึ่งที่เคารพนับถือท่าน คุณดำเนินมีประสบการณ์เกี่ยวกับคุณแม่บุญเรือน เชื่อว่าท่านสามารถอ่านใจคนได้ เพราะเคยไปหาครั้งแรกในยามมีทุกข์ใจ ได้รับคำแนะนำทันที โดยที่คุณแม่บุญเรือนไม่ได้ไต่ถามอะไรเลยว่า คนจะเป็นสุขได้ก็ต่อเมื่อใจสงบ ในหนังสืออนุสรณ์คุณแม่บุญเรือนโตมบุญเติม หน้า 105 ถึง 132 ห้างหุ้นส่วนจำกัดเกษมการพิมพ์ พระนคร ระบุว่า นับแต่เดือนมกราคม พุทธศักราช 2507 เป็นต้นมา คุณแม่บุญเรือนมีอาการป่วยเป็นโรคไต หัวใจอ่อน โลหิตจาง และความดันโลหิตสูงต่อกันมาเป็นลำดับ อาการมีแต่ทรงกับทรุด ท่านไม่ยอมรับการรักษาจากแพทย์ แม้ว่านายแพทย์ปรีดา ล้วนปรีดา กับแพทย์หญิงวัฒนาดวงจันทร์ ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดได้อ้อนวอนขอให้รับการรักษาจากแพทย์ โดยฉีดยาให้น้ำเกลือและกลูโคส ให้รับประทานยาแผนปัจจุบันบ้างเป็นครั้งคราว ท่านก็ไม่ยอม จะพาไปโรงพยาบาล ท่านก็ไม่ไป ท่านต้องนอนป่วย ลุกนั่งไม่ได้เป็นเวลา 9 เดือน ก่อนจะละวางสังขารในเวลา 11:20 น.ของวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2507 คุณแม่บุญเรือนโตมบุญเติม วายชนแล้ว บรรดาคณะสามัคคีวิสุทธิ รับแจ้งข่าว ต่างหลั่งไหลมากราบศพ เคารพศพ สวดอภิธรรม บำเพ็ญกุศลที่บ้านพระโขนงทุกคืน ได้ร่วมแห่ขบวนศพไปวัดธาตุทองในวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2507 เวลา 13 นาฬิกา และร่วมบำเพ็ญกุศลศพถึงวันที่ 13 กันยายน และต่อมาทุกอาทิตย์อย่างคับคั่งตลอดเวลา จนกระทั่งวันที่ 23 24 และวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2507 อันเป็นวันประชุมเพลิง ฝากไว้เพียงคำสอนอันเป็นมรดกแห่งธรรม และวัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณจากแรงอธิษฐาน คุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม อุบาสิกา สตรีผู้เปี่ยมไปด้วยคุณงามความดี มีอำนาจจิตและชื่อเสียงในด้านอิทธิฤทธิ์และบารมีในการช่วยเหลือผู้คน พิสูจน์ได้เป็นที่ประจักษ์หลายต่อหลายครั้ง ท่านเป็นผู้สร้างพุทโธน้อย วัตถุมงคลอันลือลั่นในเรื่องพุทธคุณเต็มเปี่ยม ของล้ำค่าชิ้นเอกที่ฝากไว้บนแผ่นดินไทย คุณแม่บุญเรือนท่านมีวาจาสิทธิ์ หากใครไม่มีพุทโธน้อย แม้ได้สวดคาถาที่ท่านได้มอบไว้ให้ ก็เกิดประสบการณ์ พลิกชีวิต ดีวันดีคืน